สวัสดีครับชาวเด็กเกมทุกท่านอยู่ผม gongza ครับในเกม Overwatch สองกันอีกแล้วครับอือหือกับ skin ใหม่ล่าสุด ที่เรียกได้ว่าเพิ่งอัปเดตเข้าเกมมาเลยครับสำหรับดีว่านะฮะในส่วนของรถ Porsche นั่นเองหรือว่า Porsche แล้วแต่คนเรียกนะครับผมก็เลยว่าโอ้โหเห็นแค่นี้ก็สวยแล้ววันนี้เราจัดกันก็อย่าลืมกดไลค์กด sub แชร์เป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับและก่อนที่จะรับชมคลิปครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์เปิดให้บริการมากกว่าสามปีสะดวกปลอดภัยแน่นอนครับและก่อนซื้ออย่าลืมใส่โค้ด ที จี บี ดี สองศูนย์สองสี่ เพื่อรับส่วนลด สามเปอร์เซ็นต์ สูงสุดถึงห้าสิบบาทก่อนจะซื้ออย่าลืมใส่กันด้วยนะครับโดย Termcodegame นะครับรับเติมเกม Overwatch สอง ด้วยนะครับโดยจะมีโปรโมชั่นให้เลือกทั้งสองแบบนะครับแบบหนึ่งคือ ไอ ดี และ Password และแบบที่สองแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้นครับโดยไม่ต้องให้รหัสผ่านนะบอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองแน่นอนครับและนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ วี Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับและฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับบริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ Termcodegame ได้เลยลิงก์อยู่ใต้ description ครับอย่าลืมใช้บริการกันนะครับ และเสียงเพลงเปลี่ยนด้วยนะฮะโอ้โหเสียงเพลงอย่างเจ๋งนะครับก็เรียกได้ว่าเพิ่งเข้าเกมมาเลยนะครับไปดูร้านค้าดีกว่านี่ครับผมก็จะมีในส่วนของเนี้ยชุดไอเทมยักษ์ใหญ่ปอร์เช่อ่ะเรียกปอร์เช่เนาะก็จะมีในส่วนของ skin ดีว่านะฮะ ซึ่งรอบนี้มาสองตัวนะจะเป็นในส่วนของฟารากับดีว่านะครับก็ฟาราเหมือนจะมาเป็นจากมอเตอร์ไซค์เนาะ นะมันมันหมุนได้ด้วยนะครับตรงนี้นะส่วนเอ่อ ในส่วนของดีว่านะครับก็จะมาเป็นตัวนี้เลย ตัวรถนะครับทดลองขับ อืม โอ้โหไม่ไม่ค่อยโชว์โลโก้ปอร์เช่เท่าไหร่เลยป้ายชื่อฮะ ป้ายอ๋อไม่ขึ้นโอเคเอาเขากดปิดไม่ได้ปอร์เช่เหินฟ้า ไอคอนผู้เล่น ฟาร่าปอร์เช่ดีว่าปอร์เช่คุณสุดเท่อ่า ก็จะมีสองแบบด้วยกันนะครับก็คือสามารถซื้อแบ่งได้นะมันจะเป็นตัวนี้ สองพันห้าร้อย นะครับหรือว่าจะซื้อตัวนี้ สองพันสามร้อย อันนี้อยู่ที่คุณเลยนะครับ ซึ่งเราไม่ต้องคิดเยอะครับผมนี่เลยฮะกดเลย สามพันสี่ร้อย จัดไปฮะ เรียบร้อยครับผมไปฮะกดใส่ skin กันอ่ะมากดใส่ไม่ได้อ่ะ อ่ะ เอ้า เฮ้หรือต้องใส่ข้างหน้า ทำไมมีแล้วใส่ไม่ได้อ่ะ ซื้อแล้วแต่ไม่ให้ใส่เหรอเอ้า เอ้า อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวรีเกมแป๊บนึง <laughs> โอเคผมออกเข้าใหม่ฮะได้แล้วฮะโอเค เฮ้ยเสียงเหมือนสตาร์ทรถเลยครับผมใช่ปะ อ่านี่คือตัวดีว่านะครับแล้วก็มีฟารา นี่เลยฮะฟารา เป็นเสียงมอไซค์ไหม อ่ามีเสียงให้ได้ยินนะครับเบาๆฮะเบาๆก็หลักสอง skin เนาะแล้วก็โซนนี้นะครับกำลังฮะ กำลังขอราคานี่คืออะไรฮะ ผมซื้อแล้วบ่ใช่เหรอ มาสวมใส่อันนี้ก็ได้ครับ นี่เลยฮะ อืมไป ไปดูเอฟเฟกต์กันหน่อยไหมว่าแบบเออเอฟเฟกต์มันเป็นยังไงบ้าง มาส่งเอฟเฟกต์ครับแหมโดดมาฟารามีเสียงด้วยนะ อาจจะมีเสียงวุบแบบอืมแบบรถดูฟารากันก่อน
Strike from above.
ฟังจากเสียงนะครับมีเสียงอะไรบ้างฮะมีเอฟเฟกต์พิเศษไหม อ่าเสียง boost เป็นเสียงพิเศษนะครับ กด left shift
Aerial positioning underway.
อ่าเป็นเสียงใหม่เหมือนกัน อ่าเสียงคลิกขวาก็เป็นเสียงใหม่ เสียงปืนยิงเหมือนเดิม นะฮะ skill E
I don't think so.
เหมือนเดิมแต่ว่าเสียงที่เปลี่ยนไปก็คือเสียงคลิกขวาครับอ่ามาฟังกันตอนนี้ไม่มีดนตรีละ อ่าเป็นเสียงเหมือนเร่งเครื่องนะฮะแล้วก็ left shift กด space bar ค้าง อ่ามีเสียงเหมือนกัน
On the move.
อ่ามีเสียงวืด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 เนี่ยมันคือเสียงรถอะไรสักอย่างหนึ่งแหละก็ใครรู้คอมเมนต์บอกหน่อยอันนี้คือ ฟาราเนาะ ultimate มีมีเสียงเปลี่ยนอะไรไหม
Increasing altitude.
ฟังหน่อย
Justice reigns from above.
โอเคไม่มีอะไรอ่ะนี่คือฟารานะนี่คือเสียงที่เปลี่ยนไปนะครับ ต่อไปดีว่าครับ น่ามีเสียงเอฟเฟกต์เหมือนกัน อืม
Time to save the world? Game on!
อ่ามีเสียงเหมือนกันนะเสียงปืนเหมือนเดิมไหม เหมือนเดิมครับคลิกขวา คลิกขวาเปลี่ยนเสียงนะฮะ E อ่าเสียงเปลี่ยนมันจะมีเสียงสตาร์ททีหนึ่ง left shift เสียงเร่งเครื่องเลยฮะเสียงเร่งเครื่องเลยอันนี้ อ่าถือว่าเสียงเปลี่ยนครับเสียงเปลี่ยนถือว่าโอเคครับอย่างนั้นเสียงก็เปลี่ยน ultimate ล่ะ
Nerf this!
มีเอฟเฟกต์อะไรไหม ไม่มีอะไรนะเสียงปืนล่ะเสียงปืนเปลี่ยนไหม เสียงปืนเหมือนเดิมครับแต่ตัวปืนจะเป็นมี ในส่วนของตัวเอ่อเรียกว่าไงเป็นไม้วะเออไม้รถนะฮะตรงนี้ เสียงปืนเหมือนเดิมนะฮะโอเคเรียกหุ่นล่ะ
Come here, Toki.
อ่าเป็นเสียงชาร์จเหมือนกัน อ่ะ
Miss me?
คร่าวๆในส่งเอฟเฟกต์นะครับน่าจะมีแค่นี้เพราะว่าเท่าที่ test ก็มีหมดละแต่เราไปเล่นในเกมดีกว่า ไปเราไปลุยฟาร่าก่อนครับผม นั้นเราเข้ามากลางเกมเหรอ โอเคจะแพ้แล้วด้วย เยี่ยมเอ้ยจะชนะเอ้ยไม่ชนะดิต้องดันต่อโอเค วืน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 แอชแอชแอชไปดิ เปิดมาผมก็ยิง โอ้ผมติดหลบก่อน อือหือเลือด โอ้แต่เสียงรู้สึกเสียงแปลกๆเลยนะเสียงมันวืดวืดวืดเนี่ยเออเออแบบพุ่งไปก็วืด เสียงแปลกไปเลย สวัสดีพี่ชาย อ่า ยิงไปครับ โอเค อ้าวว่าไง ยิงไปครับ ถอยมาเพื่อนโยพาดับเลยเหรอ ทำไมเขารีบจังอะ เออ เออไม่ไหวฮะไม่ไหวฮะ ตัวยิงไกลสองตัวเลย ออกเพื่อเล่นฮันโซโอเค วืดเพื่อนเรายิงยิงซับไปแล้วเพื่อนยิงซับต้องดันแล้วเพื่อน ลอยขึ้นมา ยิงผมก็ยิงผมก็ยิงผม มาดิเพื่อนวืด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 มา ตายแหละ โอเคโดโดดไม่ได้โดดไม่ได้บินไม่ได้ เออ เออเอาเอาเอา งงจะติดเลนแล้วทำไมผมเดินได้อ๋อไอ้นี่พอดี โอเค ยิงไป ถอยก่อน เออเข้ามาจะชนะหรอเพื่อน ลงมาเพื่อนนัดเดียว แคสซิดี้ อ้าวชนะ อะไรวะเนี่ย เออแต่เสียงก็แปลกๆอยู่เหมือนกันนะเสียงวืดวืดวืดแต่ก็โอเคเข้าใจได้ฮะเข้ามาไม่ทันเลยเลยฮะ <laughs> ยิงไป โอเค บายครับผม เมื่อกี้เราเรา warm ไหมแต่เป็นการ warm ไม่ชนะด้วยนะ เสียงก็แปลกๆอยู่นะบึ้นๆเนี่ย เสียงมันดูแบบมันดูเหมือนเครื่องยนต์ที่แบบดูแบบ smooth มากเลยนะเออหรือมันไม่แบบบึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันดูบึ้นเออผมก็กะทำเสียงไม่ถูกเหมือนกัน นะ Doom Soldier โอเค โอ้โห เราจะยิงใครเลยครับ อนายฮะ อนาไงครับ โอเคสวย เล่นตัวนี้ก็เมมๆนิดนึงฮะ เออโฟกัสโฟกัสนิดนึงมันยิงยากฮะ <laughs> ต้องยิงเผื่อยิงอะไรด้วย มา pushing forward อานาไม่ดันเหรอโอเคอานาดันอยู่ มีคนหลับ สวยฮะ ยิงเรื่อยๆครับเรายิงเรื่อยๆอยู่แล้วอ่านั่นแหละฮะ ไม่กลับแล้วก็สแปมฮะ ขอโดนแอดมาละ ไม่น่ามานะผมว่าเออเออ มีคอไปแล้ว
The barricade is making progress.
เพื่อเราเอาสุด โอเค ยิงไปฮะ โอเคเลยเพื่อนนั่นแหละเขาบอกไม่โดน ผมเนี่ยจะโดนแทนเนี่ย โอเค เออยิงไป ultimate จะมาแล้ว เออ
The enemy has claimed the robot.
โอ้มุมนี้ต้องขึ้นข้างบน ไม่ไหวเพื่อนไม่ไหวโอ้โห บิกิตดันผมพอดี โอ้ไม่น่าไหวอือหือบิกิตดันผมพอดีเมื่อกี้ลอยเลย ว
I don't stay down.
ื ด เดินไปนี่วืด
En route.
วืด <laughs> วืดวืดวืดอย่างเดียว ไปฮะเอาแล้วเพื่อนเราไปตายอีก
Barrage ready.
บ๊อบว่ะ โอ้เทรเซอร์ เออ โอ้
Enemy here.
อันนา โอ้ วันนี้ผมเล่นลำบากนะ ไม่น่ารอดไหม โอ้ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว เอาแล้วเกนจิเราไปเอาได้เอาแล้วมอยล่ามอยล่าบอกดันเลยแล้วกันฮะ เออ อย่างนี้ก็ได้นะ <laughs> ต้องหาจังหวะใช้
It is ready.
ultimate ดีๆครับ ไม่รู้ใช้ตอนไหนเลย
They're catching up.
หุ่นเขายังไม่ดันตรงนี้เลย
My ultimate is ready.
เทเซอร์อือหือแล้วติดเพื่อนเราด้วย อย่างนี้ลำบากแล้ว โอ้โหเขามาอย่างนี้เหรอ
Increasing altitude.
โอเค เลือด เพื่อน ultimate สวยมาก จัสติกเลนฟอร์บ๊อบอืมเออเอาจนได้อะเอาจนดูมตายอะแต่อืมเมื่อกี้ถ้าผมสูงกว่านี้แต่มันก็ไม่ไหวแล้วเมื่อกี้ แล้วเพื่อนจะดันอีกปะ อ๋อ อะไรวะเนี่ย <laughs> มีคนหลับหรือเปล่า
Take it. Stop them from pushing that barricade.
ผมต้องขึ้นไปเอาข้างบนอะ
Establishing aerial position.
แอบตายโอเค
Common criminal. Enemy over here. Get pushing, or I'll
ดันคืนได้อยู่ ปล่อยเลยเราปล่อยได้อยู่นะ คนข้างหลังเหรอ มากุ๊บหุ่นเลยเพื่อนมากุ๊บผมเลยครับเพื่อน เออเราก็ชิลอยู่นะ เราก็ชิลอยู่อ่ะเออเออเราก็ชิลอยู่อ่ะเอาดิ
Barricade is pushing forward.
เออ พวกคุณสู้กันไปผมดันหุ่นครับแอช
I see an enemy.
ยิงมาก่อน แอชแอชตาย ผมจะตายตามเหมือนกัน เออ เมโทรไตเย้ยแล้วลงมาตัดหน้าพอดี โอ้แล้วจังหวะจะบินมันผมไปขี้ขวาเมื่อกี้ตายแหละสภาพนี้ดันได้อยู่เกิดใกล้เกิดใกล้ครับเกิดใกล้ ดันมาต่อฮะแคสซิดี้ละ
My ultimate is charged.
แคสซิดี้ละจ้า เขาบอม ตายไปหนึ่งสวยอยู่ ยิงครับ อืม ดันมันก่อน เพื่อเราดันอยู่เหมือนกันนะ
Up and away.
จังเราใส่อยู่ ยิงเรื่อยๆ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 อันนี้มาละ เอาแล้วผมไปโดนแล้วไอ้นี่มาดิ อ้อมมาฮะอ้อมมา เห็นหมดแล้วนะ ยิงมาก่อนฮะได้สักตัวเพื่อน โอ้โดนในนี่ดูมยิงพังเหรอ ไปฮะสู้อยู่สู้อยู่ครับเพื่อนสู้อยู่ เพื่อนเราเมดว่ะ โอเคไฮนูน ผมอ้อมหลังมาเลยฮะ ฝั่งนู้นเมด เย้ยไม่เอา มาเลยเพื่อน เวทแลนด์ไปฮะ โอเคฮะหน้าบ้านหน้าช่อง เอาให้อืมอันติเมตมีแต่ไม่น่าได้ใช้เมื่อกี้ น่าได้อยู่น่าได้อยู่ อันนั้นขวา เรียบร้อยฮะ ก็สนุกอยู่แต่เสียงแบบเสียงบุ้นเสียงอะไรเออแปลกดีเออรู้สึกเหมือนไม่ได้เล่นไม่ได้เหมือนไม่เล่นฟาราเลย แต่เสียงโอเคฮะเสียงเสียงแบบถ้าใครอยากได้ skin แบบที่เปลี่ยนเสียงเลยผมว่าโอเค ไปลุยกันต่อครับไปเล่นดีว่ากันต่อ let's go นี่ฮะดีว่าลุยกันต่อครับมีเสียงด้วยฮะ แหมเทอยู่เทอยู่ ไปฮะ let's go time to save the world game on ครับ เพิ่งเห็นว่าตรงไอ้นี่เป็นเป็นเหมือนเกียร์ด้วยนะเนี่ย อาร์ ดี เอ็น ใช่ไหม อาร์ เอ็น ดี อาร์ ดี เอ็น เลยวะเอออ่าน อาร์ เอ็น ดี ชอบเสียงแบบพุ่งนะ ได้อยู่ได้อยู่ไหนดูหน่อยฮะ นี่ skin มันก็ดูแบบไม่ได้ต่างจาก สกินอื่นเท่าไหร่แต่ตัวดีว่าเปลี่ยนไปเยอะครับสียังเป็นสีคล้ายๆเดิมอยู่เป็นสีรถเนาะ โอเค ไปฮะลุย let's go เคมีจังนะฮะ เอสคอร์ดเอาดีว่าเหมือนกันด้วย บืนอุ้ยอ้อเสียงดูดกระสุนมีเสียงด้วย อ่าตุ๊ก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 นะฮะโอเคยิงกันเรื่อยๆฮะ รับกระสุนกันไป นะโยนอิมพอร์ตี้ฟิลแล้วเพื่อน อ่าหุ่นกับแตกนะ กับตายตัวหนึ่งเพื่อน โอ้โหไม่ตายผมมัวแต่มองด้านนู้น ผมน่าจะตายอย่างนี้อือหือเพื่อนยังฮิวอยู่ โอ้ระยะนี้ลำบากอยู่ ยิงไปก่อนฮะยิงไปก่อนขอ ultimate หน่อยเพื่อน แล้วเพื่อนเราโดนด้วย โอเคเรียกหุ่นกลับมา แต่ได้เมื่อกี้ไม่ทันพุ่งเข้าไปฮะ ฝั่งนู้นก็สแปมเยอะเหมือนกัน ต้องถอยละต้องถอยละรอก่อน รอฮิวก่อนรอฮิวก่อนโอเค เออมาดูกระสุนกันข้างในอ่ะเพื่อนมา มาดิเพื่อนมา โอเค ชีวิตป้องชีวิตไปเลยครับ บึ้มไปได้หนึ่งโอเค โอเคดันอยู่เพื่อน Experience Quality อย่างนี้ดันเลยฮะ ฝั่งนู้นก็เริ่มรีบเหมือนกัน ไม่โดนใครไม่โดนใครไม่โดนใคร อุ้ย ไม่ต้องยิงเพื่อนเราไม่ต้องยิงเพื่อนเราเพื่อนไม่ต้องยิงเพื่อนเราโอเคดูดไว้ดูดไว้ดูดไว้ สวัสดีครับเพื่อน หุ่นแตกแล้วตายโอเค สวยครับ ยิงหมดเลยเพื่อนตัวเดียวสวยโอ้โหเซยต้าเรายิงโหดมาก โอเคฮะเราดันเข้าใกล้ละ เฮ้ยฟาราว่ะฟาราเฮ้ยฟาราไม่มี skin อย่ามาโชว์ผม ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน หุ่นแตกยากอยู่ โอเค ultimate จะมาอีกรอบละ โอเคเรื่อยๆเรื่อยๆดันหุ่นกันไปไม่ได้ดัน payload ไป โอ้ซาเลียว่ะ นี่มันตัวชนะทางธรรมชาตินี่ว่ะ เออเติมฤทธิ์ไป เอออือหือเกือบตายน่ะ ดูกระสุนนะเพื่อนนั่นแหละ เออ ลงล่างไหมโอ้โหไม่มีเลือดแล้ว เออหุ่นแตก โอ้ยากอยู่ เออ เพื่อนเราโซเจอร์มาแล้วครับ บืน ฝั่งนู้นเราตัวชนะทางเรามาแล้วดิ เดี๋ยวดูกระสุนมาก่อน ก็ได้อยู่นะยิงไกลๆได้อยู่ รอจะสิกเลนอ่ะถ้าเราถ้าเราไปดูดได้ก็จะสบายอยู่ฮะ อ่าโอ้ ยิงไม่หยุดเลยเว้ย ขอโทษ ultimate บ่อยมาก โอ้ my god เซิร์กป่ะ เซิร์กก็เพื่อนผมรอเซิร์กอยู่ ดันยากอยู่อะ ผมก็ดันไปไปต่อไม่ได้เออว่าละ เซิร์กแน่ไอผมมันก็เซิร์กนั่นแหละ โอเคถอดรู้ไม่ปล่อยเท่าไหร่ฮะได้อยู่ ไปฮะลุยกันต่อ ต้องรอไฟนี้ โอเค โอ้เราแบบโดนเยอะอยู่เหมือนกันนะ โอเคยังไม่จัดติกเลนเลย แล้วพวกเราเอาสุดอยู่ โอเคครับ เอ็กซ์พีเรียนเลยเหรอ เอาเลยครับแล้วเพื่อนเราเอาเลยฮะอย่างนี้เอาให้ตายก่อนหนึ่งตัว เออ เออฟาดไปชิวๆ เออ ยิงมาเลยเพื่อนนั่นแหละ เออ จะตายแล้วโอเคสวยมากนั่นแหละฮะ ไปโหลดต่อ เมมมาละ หาจังหวะใช้ ultimate ก่อน ต้องรอให้ซาเลียโล่หมดอย่างเดียวอะ โอเค ดูดได้อยู่เพื่อนดูดเรื่อยๆดูดเรื่อยๆ โอเคแอบแอบไว้ก่อนแอบไว้ก่อนค่อยๆดันไป ยิงไปเรื่อยๆฮะ โอ้ไหวเพื่อน โอ้ฟาราบินบินอยู่ข้างบนอย่างนั้นเลยเหรอ ผมมี ultimate แต่ยังยังไม่รู้จังหวะจะใช้ตรงนี้ มันยังหลบง่ายอยู่ เพราะฝั่งนู้นเขาไม่ดันไงก็เลยไม่รู้จะใช้ไปทำไม โอเคเพื่อน โอ้ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนี่คือตายฮะไม่เป็นไรเนี่ย ผมปล่อย ultimate โอเค จริงๆอยากจะดันต่อนะ ultimate แต่ว่าใช้ยากอยู่ เรียกว่าเจอตัวแพ้ทางแบบแพ้ทางจริงๆฮะ ดีว่าเจอซาเลียนี่คือแบบแพ้ทางแบบง่ายๆเลย ว่าจะ nerf ดิส nerf ดิสไปละ ได้ปะเพื่อนโชว์มันโยนพอดีแล้วนะ โอเคแต่เก็บไปได้หนึ่งถือว่าโอเคอยู่ เดี๋ยวเราจะเข้าไวเซอร์ฮะ สวยฮะ สวยครับ ทีมคิวปะ โอ้โหแปลว่าพวกเรา ultimate ใส่ห้องเลยครับเมื่อกี้ ดันรถเลยครับ พอลาเกิดตัวเดียวฮะ เอาเอาเอาหน้าบ้านนะเนี่ยอย่างเงี้ยโอเคสวยอยู่ วิสา ฟาดมันเออสวย ไม่ยากเท่าไหร่อย่างนี้เดินมาอย่างนี้ เรียบร้อยปะ เราจะมายื้อ point กับเพื่อน เออ ริปเปอร์เหรอโอ้โหอ้าวอ้าว อ้าว <laughs> เรียบร้อยครับอ่ะก็ถือว่าเอาซีนายเฉยก็ถือว่าเรา กดจนได้นะฮะก็สนุกดี อ่าฟารานได้เป็นช็อตสุดท้ายครับแต่เราก็เก็บ ได้เยอะอยู่ นะดามง damage นะครับ เก้าพัน นะฮะก็ใช้ได้ฮะตาม damage ไป เก้าพัน นะฮะ ฆ่าไปยี่สิบเอ็ดตัวตายไปสามนะครับถือว่าทีมเราดีด้วยฮะสุดยอด ก็ประมาณนี้ครับนะในส่วนของ skin นะครับนี่เลยสวยๆ นะฮะ อืมใครที่ชอบก็อย่าลืมจัดกันก็เป็น skin ที่ผมว่าค่อนข้างจะคุ้มค่าไหมค่อนข้างคุ้มค่าแล้วกันเพราะมันเปลี่ยนเรื่องเสียงด้วยนะครับแล้วก็ใครแบบชอบปอร์เช่อะไรอย่างงี้ก็น่าสนใจน่าจัดนะครับสวยอยู่สวยอยู่ก็จะจัดแค่ดีว่าก็ได้หรืออยากจะจัดทั้งหมดอะไรอย่างงี้ผมว่า ค่อนข้างดีทั้งทั้งคู่แล้วกันนะครับเอาโอเคประมาณนี้แล้วกันฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์เป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับผมสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ครับทุกคน สวัสดีครับ